พามาเที่ยวเทศกาลลำไยลำพูน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ม่วนลำพูนนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวงานเทศกาลลำไยลำพูนนะครับ มีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 สิงหานี้เท่านั้นนะ ณ ลานเอกชนนะครับ แม่สารป่าแดดนะครับ ก็ลองเสิร์ช Google มากันได้นะครับ เห็นชัดมากเลยนะ มีร้านค้าต่างๆ มากมายนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะ มีการลงทะเบียนเข้ามาในงานได้เลยนะครับ และอันนี้ก็คือกุ้งดองซีอิ๊วนะจ๊ะ มีในงานนะครับ กินกุ้งนะจ๊ะ สินค้าลดราคาด้วยนะครับ ของกรมการค้าภายในนะครับ เขาเอามาลดราคานะครับ ก็มีงานกินกุ้งนะ มีวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เท่านั้นนะครับ มีการแข่งขันกินลำไย แล้วก็นี่แปลกประหลาดนะครับ เข้ามาดูในบูธเองเลยนะครับ จะมีสัตว์ป่าต่างๆ อยู่นะครับ แล้วก็นี่คืองานเกษตรแฟร์นะ ที่จัดที่นี่เช่นกันนะ เข้ามาดูนะครับ ก็จะมีบูธต่างๆ มากมายนะครับ มีสินค้าลำไยหลากหลายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็มีทั้งนวัตกรรมการเกษตรต่างๆ มีโดรนเงี้ยนะครับ แล้วก็มีความรู้ต่างๆ ลองมาถามกันที่นี่ได้นะครับ มีร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็แน่นอนที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือของกินต่างๆ เพียบเลยนะ เดินช็อปเดินกินกันได้นะครับ อันนี้ก็คือน้ำลำไย มางานลำไยก็ต้องได้กินน้ำลำไยถูกปะ ก็แน่นอนนะฮะ นี่คือบูธร้านค้าต่างๆ ในนี้นะครับ ของปิ้งย่างต่างๆ นะครับ เห็นแล้วก็อู้ยหิวข้าวเลยทีเดียวนะครับ ต้องเดินไปเลือกสรรนะ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวว่าจะไปร้านไหนนะครับ ซูชิญี่ปุ่นก็มาครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่ค่อนข้างดังใน TikTok เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฉ่ำๆ เลย นี่ซูชิน่ากินมาก พูดแล้วยังน้ำลายไหลนะฮะ มาต่อกันด้วยปลาส้มพะเยานะครับ ซึ่งเป็นของโปรดผมเลยนะครับ ซื้อกลับบ้านตลอดนะครับ แล้วก็มีไข่ปลาคอดนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยหากินกันได้ง่ายๆ นะ โอ้โห ร้านค้ามากมายนะครับ ใครชอบกุ้งตัวโตๆ ก็จัดไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่ต่อด้วยปิ้งย่างไส้ย่างหมูย่างนะ โอ้โห นี่กับแกล้มชั้นดีเลยนะฮะ คนเดินกันมากมาย สุดท้ายแล้วก็มีเบเกอรี่ให้ซื้อให้ทานพากลับบ้านกันได้นะ แล้วก็แน่นอนครับ ของกินอีกเพียบที่ไม่ได้กล่าวในนี้ ยังไงฝากติดตามม่วนลำพูนนะครับ สวัสดีครับ